ครับวันนี้จะมาแกะกล่อง ตู้เสื้อผ้าครับ สั่งตู้เสื้อผ้ามา ทางออนไลน์ครับทาง Shopee เดี๋ยวเราจะมาแกะดูครับว่าส่วนประกอบเขา อุปกรณ์ครบไหมแล้วเราจะมาต่อ นี่ครับออกมาแล้ว อ๋อเขาจะมีเขียนนะครับว่าตัวไหนมีกี่ตัวกี่ตัว โอเคครับเดี๋ยวเราไปลองต่อกันดูครับว่าออกมาแล้วจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวเราก็จะต่อตามรูปนี้ก่อนนะครับเราจะใช้ เอส หนึ่ง ทั้งหมดสี่ตัวเป็นมุมครับ แล้วก็ เอส สอง มาใส่ตรงกลาง และท่อนท่อนยาวตรงนี้ก็จะใช้เป็น คิว สอง ครับขนาดเขาก็จะมีบอกมาตรงนี้ครับว่าตัวไหน ชื่ออะไร นี่ครับอันนี้เป็น คิว หนึ่ง ครับยาวหน่อยครับ คิว หนึ่ง อันนี้ก็ คิว สอง ครับอันกลางอันนี้เป็น คิว สาม ครับสั้น สั้นลงมานิดหนึ่งอันนี้ สี่สิบเอ็ด ตามข้อมูลนะครับ คิว สอง ขนาดสี่สิบเอ็ดเซนครับ เห็นไหมครับ แล้วก็ คิว สาม ขนาดสามสิบเก้าเซนซึ่งต่างกันนิดนึงเราต้องใช้ให้ถูกตัวนะครับไม่งั้นเดี๋ยวผ้าใบเราจะเข้าไม่ได้ เดี๋ยวเรามาต่อกันก่อนครับ ตัวนี้ เอส หนึ่ง ครับ ส่วนตัวนี้ เอส สอง ครับตัวกลางครับตอนนี้เราได้ฐานรากเรียบร้อยแล้วครับ ครับต่อมาเป็นรูปที่หนึ่งเรียบร้อยแล้วขั้นตอนต่อไปเราก็จะมาต่อรูปที่สองกันครับ ซึ่งเขาระบุให้ใช้ คิว หนึ่ง ครับ เราก็มาดู คิว หนึ่ง ของเราก็คืออันยาวเนี่ยครับ เราก็ใช้ คิว หนึ่ง ทั้งหมดหกต้นครับตั้งตั้งขึ้นมาครับ อันนี้ครับ คิว หนึ่ง เราจะใช้หกต้นครับ ครับตอนนี้เราตั้งเสาได้แล้วครับหกต้น อ่า เดี๋ยวเราจะมาทำขั้นตอนต่อไปครับขั้นตอนนี้ครับ ซึ่งเขาระบุไว้ให้ใช้ เอส หนึ่งครับ เอส สอง ไปดูตามนี้เลยนะครับเดี๋ยวเราไปทำกันก่อน ครับตอนนี้เราก็หาหัวต่อมาใส่ ได้เรียบร้อยแล้วครับตามข้อมูล ครับตอนนี้ขั้นตอนที่สามนี้เราต่อเสร็จแล้วครับเดี๋ยวเราจะมาทำขั้นตอนที่สี่กันต่อครับ ก็คือช่วงบนนี้ครับ เราใช้ตัวไหนบ้างก็เดี๋ยวเราไปดูอุปกรณ์กันครับ ขั้นตอนแรกเราลืมใส่ผ้าไปครับเราต้องเอาผ้านี้มาใส่ด้วยครับ ต้องดันให้แน่นครับมันจะล็อกพอดีเลยครับผ้านี้ ครับขั้นตอนแรกขั้นตอนที่สองขั้นตอนที่สาม ขั้นตอนที่สี่เราก็ทำเสร็จแล้วครับเหลือตรงหัว เสร็จแล้วครับตู้ของเรา ตอนนี้ก็ใส่แล้วครับชั้นนี้ก็ใส่แล้วครับ ความแน่นหนาก็ต้องรอดูอีกทีครับว่าใส่เสื้อผ้าแล้วจะเป็นอย่างไรโอเคครับตอนนี้ก็เหลือขั้นตอนสุดท้ายแล้วครับคือขั้นตอนการใส่ผ้าตัวนี้ครับ นี่ครับสวมลงไปเลยครับได้เลยครับใช้ได้เลยครับ ยังเหลือขั้นตอนสุดท้ายครับคือขามันครับ อันนี้ต้องไปสวมตรงขา เสร็จแล้วครับตู้เสื้อผ้า